พุทราสามรสแสงทองนะฮะ เป็นสายพันธุ์ที่นิยมปลูก ตลาดต้องการแม่ค้าต้องการครับ ขายง่ายขายคล่องแปรรูปก็ได้นะฮะ ยิ่งไปนำไปเชื่อมเนี่ยโหยิ่งอร่อยครับ เวลาเขาตากแดดแล้วเนี่ย ผิวเขาจะไม่ดำครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะฮะพุทราสามรสแสงทองไร่คงไทย ชีพพันไม้ครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากตัดแต่งสาว ปลายเดือนมีนาคม 2568 ครับ วันนี้วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 3 พฤษภาคม 2568 ก็ประมาณตัดแต่งสาว เดือนจัดประมาณ 10 วันนะครับนี่ฮะเราตัดแต่งสาวสูงประมาณ 70 เซนนะครับ ต่อ 3 นะฮะ กิ่งที่เขาขึ้นมานะครับ หลังจากพอเราตัดแต่งสาวแล้วก็ทาเชื้อรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ขีดล้างแปรงล้างตอ 2 รอบ ผลที่ได้นะฮะ 1 กิ่งขึ้นมาใหม่อวบ ใบนะฮะ สวยยอด สวย แล้วก็เนี่ยครับลำต้นของเขากิ่งของเขา สวยงามมากครับ ไม่มีเพี้ย ไม่มีหนอน ไม่มีไรแมลงมารบกวนฮะ อันนี้ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ตอนตัดแต่งสาว 1 รอบนะฮะ ปุ๋ยคอก ก็จะประมาณนี้ครับ สวยทั้งแปลงนะฮะ สวยทั้งแปลง กิ่งที่เขาขึ้นมาฮะเนี่ยฮะแมลงนะครับ ผลของการล้างตอล้างแปลงนะครับ ทุกครั้งที่เราตัดแต่งสาวนะฮะ กิ่งของเขาขึ้นมาก็จะสวยแบบนี้นะครับ สวยทั้งแปลงครับผม แปลงนี้ก็เป็นพุทราสามรสแสงทอง 400 ต้นนะฮะ 400 ต้น เก็บผลผลิตไปแล้วนะฮะ ตั้งแต่ปีแรกแล้วก็ปี 2 ปี 2 ก็ได้ไป 10 กว่าตันนะฮะ 10 กว่าตัน เดี๋ยวมาดูปีนี้ครับว่าจะเอาให้ได้ไร่ละ 5 ตันบวกนะฮะ ดูแล้วตอเขาสวยนะครับ และตอเขาโตแล้วนะฮะ ปีนี้น่าจะได้ครับผม น่าจะได้อยู่ที่ประมาณนะฮะ ถ้า100 ต้นเนี่ย100 ต้นนี่ก็อยู่ประมาณสัก5 ตันบวกนะอันนี้แปลงนี้400 ต้นนะครับ สามรสแสงทอง ปีนี้ปีที่ 3 แล้วครับ ผลของเขาจะใหญ่กว่าปีที่ 1 ปีที่ 2 นะฮะ พอตอก็ได้นะครับ ปรึกษาได้นะฮะการปลูกการดูแลนะครับปุ๋ยยาฮอร์โมน นี่ก็วันนี้นะฮะวันนี้ก็จะตัด นู่น ตรงนู้นครับ ปักไม้แล้วนะฮะปักไม้แล้ว จ้างแขกมาปักไม้แล้วครับ ปักแล้วก็จะคัดไว้3กิ่งนะครับปีนี้จะวัดคัดไว้3กิ่ง รอบๆจะไว้4นะฮะรอบๆกันลม เพราะลมมานะครับเราปลูกกลางทุ่งนาเวลาลมมาเนี่ยมันแรงมาก เราจะไว้4กิ่งนะครับ แล้วก็กลางๆนี่เอาไว้3เพราะว่าปี1ถึงปี3เนี่ยฮะไร่ของไทยก็จะเอาไว้ประมาณนี้ครับเพราะว่าต้นเขายัง น้อยกิ่งเขายังน้อยอยู่ครับ แต่ถ้าหลังปี3ไปแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณไว้2กิ่งนะโอ้สวยๆทั้งแปลงเลยครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมพุทราสามรสแสงทองนะฮะ เป็นสายพันธุ์ที่นิยมปลูก ตลาดต้องการแม่ค้าต้องการครับ ขายง่ายขายคล่องแปรรูปก็ได้นะฮะ ยิ่งไปนำไปเชื่อมเนี่ยโหยิ่งอร่อยครับเวลาเขาตากแดดแล้วเนี่ย ผิวเขาจะไม่ดำครับสายพันธุ์นี้ดีจริงๆนะฮะ พื้นที่ที่ผมอยู่นี่ ผลใหญ่ๆเขาก็ไม่ค่อยนิยมกัน แล้วก็ราคามันจะค่อนข้างแพงก็เลยต้อง ปลูกที่ตลาดนิยมนะครับขายง่ายขายคล่องนะฮะ เช่นสามรสแสงทองเนี่ยครับโอ้โหเป็นหลักเลยครับ นิยมกันมากเลยฮะ ดูแลง่ายนะฮะดูแลง่ายไม่ต้องกางมุ้งนะครับปลูกที่โล่งแจ้งแบบนี้ครับ ได้เก็บผลทุกปีนะฮะ ขายทุกปี ไม่ต้องกางมุ้งเลยครับลงทุนน้อยนะฮะลงทุนน้อยเนี่ยเดี๋ยวหลังตัดแต่งสาวนี่ก็ประมาณ3 เดือนนะครับ3 เดือนเขาก็จะแตก ดอกละแตกดอก ออกผลละ หลังตัดแต่งสาวนับไป5 เดือนก็จะได้เก็บผลผลิตขายครับ เดี๋ยวหลังตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับคัดกิ่งไว้แล้วเนี่ย จะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะชีพพันไม้ 0926839818 นะครับ